คุณหมอบอกฮารุเป็นโรคสะบ้าเคลื่อนค่ะ วันนี้สังเกตว่าทำไมฮารุยกขาซ้ายบ่อยเวลาเดิน ทีแรกก็คิดว่าขาเขาซ้นเนื่องจากฮารุชอบกระโดดมากๆ
เวลา
ตื่นเต้นและดีใจ เราดูอาการเขามา2 วันก็ยังไม่ดีขึ้นเวลาอุ้มเขาจะร้องเสียงดังมากๆเลยนะคะ
เวลา
แบบแตะตัวไม่ได้เลยตัดสินใจพาไปหาคุณหมอเลยค่ะ
เรา
คุณหมอจับเอ็กซเรย์และบอกว่าฮารุเป็นโรคสะบ้าเคลื่อนค่ะ ปกติโรคสะบ้าเคลื่อนจะเป็นโรคที่เกิดขึ้นได้ในสุนัขพันธุ์เล็ก และระดับที่ฮารุเป็นคือระดับ 2-3 ต้นคุณหมอฉีดยาระงับปวดและให้ยามาทานเพื่อบำรุงข้อ แนะนำให้ลดน้ำหนัก และไม่ให้เดินบนพื้นที่ลื่น วางแผนหากรงและปูพื้นกันลื่นกัน จากกินยาฮารุอาการดีขึ้นเล็กน้อยค่ะ แต่ยังคงยกขาซ้ายเหมือนเดิม คุณหมอลงความเห็นว่าเตรียมตัวรักษาขั้นต่อไป หรือการผ่าตัดช่วยให้สะบ้าเข้าที่ได้ทำการนัดคุณหมออีกท่านหนึ่งค่ะ
เรา
เพื่อปรึกษาหมอลงความเห็นให้ผ่าตัดโดยเร็วที่สุดเช่นกัน
คุณ
เพราะเห็นว่ามีเส้นเอ็นฉีกขาดร่วมด้วย คุณหมอโทรมาบอกว่าการผ่าตัดราบรื่นดี และได้เอาเศษกระดูกอ่อนที่แตกออกมาให้ด้วยนับว่าเป็นเคสที่ค่อนข้างหนักรับฮารุกลับบ้านกันค่ะ
ด้วย ไป
สภาพอ่อนแรงยังไม่ฟื้นตัวดี ร้องตลอดเวลา น้ำตาร่วงคงเจ็บมากๆเลยใช่ไหมคะ ไม่ได้นอนกันทั้งคืนเลย ขาบวมแดงอย่างเห็นได้ชัด อดทนหน่อยนะลูก ตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วค่ะ เดินได้ดีขึ้นลงน้ำหนักขาที่ผ่าได้มากขึ้นยังไม่ให้เดินขึ้นบันไดหรือวิ่งออกกำลังกายหนักๆนะคะแผลทุกๆ
หมอ
2 วันนัดตัดไหมอีก 2 อาทิตย์ค่ะ